สวัสดีค่ะ อ่า ชื่ออะไรคะ
เออผมชื่อแจ็ค
ตอนนี้อายุเท่าไหร่คะ
เอ่อยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
ผมเป็นคนที่ติดตามข่าวนี้ตั้งแต่แรก
อ่า
แล้วก็สนใจคดีนี้มาก
ค่ะ
แล้วก็อยากให้อยากจะทวงความยุติธรรมให้กับพี่แตงโม
อ่า
ก็คือ ผมก็เคยไปศิลปภาพกรุงเทพ ไปเอ่องานศพแตงโมใช่ไหมสามวันครบ
อ๋อไปทั้งสามวันเลย
แล้วก็ใช่ใช่แล้วก็ ที่ไม่ไม่ว่าที่ไหนมีกิจการของแตงโมใช่ไหมผมก็จะไปร่วมงานด้วยนะเพราะว่าเอ่อผมอยากสนุสนับสนุนให้เขาเต็มที่สุดใช่
อันนี้อยู่เมืองไทยนานหรือยังคะ
ครึ่งปี
เออ เคยติดตามผลงานคุณแตงโมมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
เอ่อเคย
เคยดูละครที่เขาเล่นไหมหรืออะไร
ไปไหมที่
ใบไม้ที่ปลิดปลิว
ปีปริ้วใช่ใช่
เออ แล้วหลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณแตงโมเสียชีวิตอะรู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ย
รู้สึกเจ็บใจแล้วก็รู้สึก ก็เห็นภาพไปใช้กิจการใช่ไหมไปคิดถึงภาพที่คนที่จะจมน้ำใช่ไหมมันทรมานแค่ไหน ถ้าคิดถึงแค่นี้ก็ทนไม่ไหวแล้วก็คือแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อรู้สึกเจ็บใจที่เพื่อนไม่ช่วย
อืม
แล้วหาข้ออ้างแบบนี้
จากที่ได้ติดตาม
ใช่
เอ่อ ข่าวมาเราคิดว่าคุณแตงโมเสียชีวิตจากอะไร
ผม
ในความคิดส่วนตัวอะไรเงี้ย
ความคิดส่วนตัวนะผมสมมตินะสมมติก็คือผมคิดว่ามันดูเหมือนไม่ใช่อุบัติเหตุ
เออไม่ใช่อุบัติเหตุละ
ใช่ แต่มันดูเหมือนอุบัติเหตุที่มีเงื่อนงำใช่แล้วก็มี <coughs> ความร้ายส่งอะไรสักอย่างที่ภายในในในนั้นใช่
ค่ะ เมื่อกี้ได้พูดกับพี่สสเต้ด้วย คือเหมือนกับว่าเป็นห่วงคดีอะคะหรือว่าไงคะ
ใช่ ผมแค่กลัวว่า เอ่อเจอพี่เด้จะ ถูกขู่จากคนรวย
อ๋อ ก็คือแบบว่าอยากให้กำลังใจพี่เต้
ใช่ ใช่อยากอยากให้เขาท้อใจแล้วอยากให้เขากลัวเออไม่อยากให้เขากลัวแล้วก็ไม่อยากให้เขา เอ่ออยากให้เขายุ่งคดีนี้ต่อไปใช่
ค่ะ แล้วก็อะไรนะ เห็นบอกว่าถ้าถ้าเป็นที่เมืองจีนนี่คือเขาเขาจะทำดีกว่านี้ไหมหรือว่า
ดีกว่านี้ ก็อย่างเช่นไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหน
อ่า
ดาราชื่อดังแค่ไหน ก็
ถ้าทำผิดต้องโดน
ต้องโดนแบบยุติธรรมแน่นอนเพราะว่า
อ๋อต้องได้รับความยุติธรรม
รัฐบาลที่เมืองจีนมันหนักมันหนามากใช่
ค่ะค่ะ ถ้าหากว่า พี่แตงโมรับรู้ได้อยากจะบอกอะไรพี่เขา
ผมอยากจะบอกว่า <coughs> ทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้หรือว่าเป็นร่วมงานที่ศิลปภาพกรุงเทพใช่ไหม ก็เป็นเพื่อนแล้วครอบครัว ไม่ว่าใครคุ้นเคยหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้เวลานี้เราอยู่พร้อมกัน เราเราจะสู้ด้วยกันแล้วก็ขอให้พี่แตงโมไม่ต้องกังวลอะไรในสวรรค์เพราะว่าเราจะสู้แทนเขา
จะสู้จนจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ใช่ใช่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ